หลายๆเคสก็ใช้เวลาไม่นานเนาะก็จะมีข้อปฏิบัติง่ายๆเลย ข้อที่1นะคะหลังจากผ่าฟันคุดแล้วนะให้กัดผ้าก๊อซไว้ให้แน่นๆนะคะการกัดผ้าก๊อซคืออะไรการกัดผ้าก๊อซคือการห้ามเลือดในตัวนะคะทำให้แผลที่เราเพิ่งผ่าฟันคุดไปนั้น ปิดสนิทกันโดยแรงกดของผ้าก๊อซและแรงของการกัดฟันของเรานะคะ นึกออกไหมคะ หลังจากนั้น ผ้าก๊อซจะทำการหยุดห้ามเลือดให้ฟันของเราไปในตัวนะคะหลังจากนั้นให้กัดไว้พอเลือดหยุดไหลก็ให้เอาผ้าก๊อซออก นะคะส่วนใหญ่ผ่าฟันคุดเราจะทำการให้ผ้าก๊อซกลับไปบ้านด้วยเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าผ้าก๊อซมันเต็มไปด้วยเลือดหรือว่าเต็มไปด้วยน้ำลายคนไข้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะก็เปลี่ยนเอาอันเก่าออกไปแล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไปยัดไปให้ถึงฟันซี่ในสุดเลยนะคะพอถึงซี่ในสุดก็ค่อยๆทำการกัดลงกัดลงให้ตรงแผลนะคะบางท่านไปกัดที่ฟันกับฟันนะคะไม่ใช่นะคะ ให้เอาผ้าก๊อซวางไว้ที่แผลของเรา หลังจากนั้นก็ค่อยๆบรรจงกัดลงไปให้ผ้าก๊อซนี้อยู่บนแผลเพราะว่าบางคนไปกัดผิดที่ค่ะกัดยังไงก็เลือดไม่หยุดไหลสักทีหมอเคยเจอมาแล้วกัดอย่างไรก็เลือดไม่หยุดไหลแล้วคนไข้ก็ต้องกลับมาหาหมอสุดท้ายมาตรวจเจอว่าที่คนไข้กัดนั้นไม่ได้กัดลงที่แผลเลยนะคะกัดลงที่อะไรคะกัดลงที่ฟันค่ะฟันซี่ข้างเคียงค่ะเพราะฉะนั้นเลือดก็จะไม่หยุดไหลนะคะ หลังจากนั้นข้อที่2หลังจากที่เราเริ่มกลับไปบ้านแล้วนะคะ15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะหรือว่า1ชั่วโมงในบางเคสเราก็เอาผ้าก๊อซออกนะคะช่วงนั้นเนี่ยค่ะที่เรากำลังจะเริ่มเปลี่ยนผ้าก๊อซให้เรารีบทานยาแก้ปวดนะคะเทคนิคของหมอจะให้คนไข้ทานยา2ตัวนะคะร่วมกันนะคะนั่นก็คือทานยาไอบูโพรเฟนหรือว่าบรูเฟนนะคะบางคนเรียก1เม็ด ร่วมกับยาพาราเซตามอล1เม็ดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นยา2ตัวนี้นะคะ จะมีการ เขาเรียกว่า ระงับการปวดคนละ pathway กันนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราทานยา2ตัวร่วมกันมันจะทำให้อาการปวดทุกๆชนิดของในร่างกายของเรานั้นยุติลงค่ะ get ไหมคะ get ไหมคะคนไข้ get ไหมเพราะว่ายาไอบูโพรเฟนกับยาพาราเซตามอลเป็นยาแก้ปวดคนละชนิดกันนะคะถ้าคนไข้ทานร่วมกันอาการระงับปวดก็อาจจะทำให้ครบถ้วนกระบวนความเลยค่ะเข้าใจนะคะ โอเค นะคะอันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ต่อมาข้อที่3นะสลีน่าอย่าเสียงดังลูกนะคะข้อที่3นะคะให้คนไข้หลีกเลี่ยงอาหารหมักดองนะคะหมักดองแล้วก็อาหารที่ มีการหมักดองอย่างเช่นส้มตำที่ใส่ปลาร้าที่ไม่ได้ทำการต้มหรือบางคนก็อาหารหมักอาหารดองอย่างเช่นมะม่วงดองอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งอาหารหมักดองอย่างที่บอกไปถ้าเราไม่หมักดองถ้าแม่ค้าพวกเขาอาจจะไม่รักษาความสะอาดมันจะมีการเป็นแบคทีเรียอยู่ในนั้นนะคะมันจะมีการบ่มตัวของแบคทีเรียอยู่ในนั้นถ้าคนไข้รับประทานเข้าไปโอกาสที่เชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่ในอาหารหมักดองมันจะเข้าไปในแผลเราเนี่ยมันก็มีสูงนะคะมันมีสูงมากเลยเพราะฉะนั้นมันก็เสี่ยงที่เราจะติดเชื้อแบคทีเรียโดยไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นขอร้องเถอะค่ะคนไข้ที่เพิ่งทานผ่าฟันคุดไปถอนฟันไปนะคะหรือว่าทำเลเซอร์หรือว่าทำศัลยกรรมเหงือกไปนะคะให้หลีกเลี่ยงอาหารหมักดองนะคะเพราะเป็นการลดอาการอักเสบโดยไม่จำเป็นค่ะเก็ตนะคะ โอเคต่อมาเทคนิคข้อที่4นะหลังผ่าฟันคุดไปแล้วนะคะหมอก็จะให้น้ำแข็งก้อนนึงนะให้คนไข้นาบไว้ตรงนี้นะคะนาบไว้บริเวณนี้เพื่ออะไรคะเพื่อลดอาการบวมลดอาการบวมและลดอาการอักเสบและลดอาการปวดในวันรุ่งขึ้นค่ะถ้าทันทีทันใดที่คนไข้ผ่าฟันคุดเสร็จได้รับน้ำแข็งประคบบริเวณนี้นะคะจะต้องประคบให้ถูกจุดนะคะบางท่านมาประคบบริเวณนี้ คือมันชาบริเวณนี้คนไข้นึกออกไหมคะแล้วเรามาประคบบริเวณนี้ผิดนะคะผิดนะคะผิดบริเวณนี้ไม่ได้นะคะให้ประคบบริเวณนี้นะคะ บริเวณฟันคุดคือบริเวณหน้าหูตรงนี้นะคะให้ทุกคนประคบบริเวณนี้นะห้ามมาประคบบริเวณนี้หมอเห็นเมื่อกี้ก็ลงมาเคสนึงผิดเลยหมอต้องวิ่งตามไปบอกว่าน้องคะน้องคะประคบผิดนะคะห้ามประคบที่ปากนะคะที่ปากมันมีอาการชาเนื่องจากว่าเวลาเราผ่าฟันคุดเนี่ยค่ะมันจะชามาหมดเลยนะคะถึงครึ่งหนึ่งของฟันเลยนะครึ่งหนึ่งถึงนี้เลยเพราะฉะนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมาประคบบริเวณนี้ซึ่งผิดนะผิดนะคะถ้าเจอเพื่อนไปบอกเพื่อนด้วยให้ประคบบริเวณนี้นะคะนาบไว้นะคะนาบไว้โดยที่มีทิชชู่ประคบไว้อยู่นะคะหลังจากนั้นประมาณ15นาทีเราก็ต้องคอยเช็คตลอดเวลาด้วยอย่าให้เซลล์ตายนะอย่าให้ประคบจนแบบว่าแดงไปทั่วหมดเลยนะคะ ถึงตอนนั้นเซลล์มันอาจจะตายได้คือกล้ามเนื้อเราอาจจะตายเซลล์มันอาจจะตายได้นะคะก็ประคบบริเวณนี้เบาๆนะคะจนกระทั่งน้ำแข็งละลาย แล้วก็อาจจะมีช่วงพักสักระยะหนึ่งเพราะว่าถ้ามันเย็นเกินไปเนี่ยมันจะชานะคะมันจะเป็นการ freeze เนื้อเซลล์ของเราเลยนะคะและหลังจากนั้นกลับไปบ้านถ้ามีน้ำแข็งอยู่ในบ้านก็มาประคบต่อได้นะคะมันจะช่วยอะไรได้บ้างการประคบเย็นทันทีที่หลังที่ผ่าฟันคุดนะคะ1ลดอาการบวมโดยวันรุ่งขึ้นอาการบวมจะน้อยลงนะคะ2อาการปวดจะน้อยลงมากเลยค่ะ get นะคะ get นะคะถ้ายิ่งคนไข้ประคบเย็นได้นานเท่าไหร่ได้บ่อยเท่าไหร่ล่ะภายหลังที่เราผ่าฟันคุด1อาการบวมจะน้อยลง2อาการปวดจะน้อยลงนะคะ3อาการอักเสบก็น้อยลงด้วยค่ะแล้วก็ทำให้แผลเราหายได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ โอเคนะคะ